สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันพฤหัสครับของเดือนมกราคมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้วครับ วันนี้นะทุกคนเป็นวันที่สองนะครับที่ในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับเขาเปลี่ยนนะครับทางเข้าใหม่นะครับ ทุกคนแล้วก็เปลี่ยนช่องจำหน่ายตั๋วใหม่ครับ จะไปดูครับวันนี้ทุกคนว่าในส่วนของทางเข้าใหม่ทางที่จะไปเยี่ยมชมพระบรมราชวังนะครับ จะมีความคึกคักแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับวันนี้ฮะ เห็นได้ข่าวว่าแบบเมื่อเช้านี้แน่นมากนะครับทุกคนเพราะว่าระบบยังมันยังไม่เข้าที่ครับ แต่ว่าวันนี้ครับแอดมินจะพาไปดูทุกคนว่า การเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่นะครับ มันจะดีหรือไม่ดีครับ ไปดูด้วยกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะให้ดูบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆนะครับ ของวันที่ สิบเอ็ด ครับ ประตูมณีนพรัตน์นะครับ เป็นประตูทางเข้าใหม่ครับนี่ครับ เดินมาจากกระทรวงกลาโหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ ซึ่งประตูมณีนพรัตน์ก็อยู่ห่างจากประตูวิเศษชัยศรีก็ประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเมตรครับนี่ครับ เป็นทางเข้าใหม่นะครับ แล้วก็ ทางออกก็ยังออกที่เดิมครับ แต่ว่าเวลาซื้อตั๋วจำหน่ายตั๋วนี่ครับ มันจะเป็นคนละทางกับตอนเช้า ตอนที่เราเคยมาเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาครับนี่ฮะ ก็จะไม่เห็นในส่วนของที่เป็นสนามหญ้าแล้วก็เป็นภาพของพระบรม อ่า ของวัดพระแก้วครับ ที่มีเจดีย์สีทองครับ ก็จะไม่ได้เห็นแล้วครับ เพราะว่า อ่า ออกไปอีกทางหนึ่งก็จะไปโผล่ตรงทางออกตรงแถวๆท่าช้างเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครร้อนนะครับทุกคนอากาศช่วงบ่ายๆร้อนนี่ก็ ก็สามารถไปนั่งพักผ่อนอยู่ใต้อุโมงค์ได้ครับ ใต้สนามหลวงก็จะมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ครับ มีห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันทุกคนทุกคนครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ประตูมณีนพรัตน์ครับนี่ครับ เป็นวันที่สองนะครับที่ทางพระบรมมหาราชวังนะครับ สำนัก สำนักพระราชวังครับ เปิดให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติครับ เข้ามานี่ครับ ทางเข้านี้ทางเข้า หลักครับนี่ครับ ก็ยังหนาแน่นแล้วก็คับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นกันครับนี่ฮะทุกคนเห็นไหมฮะ แต่ทุกคนครับ ปัญหาที่เราต้องเจอก็คือนี่ครับ ถ้าเกิดเราใส่กางเกงขาสั้นมาเนี่ยครับ เราต้องเดินอีกไกลครับ เพื่อจะไปหาร้านที่จำหน่ายเสื้อผ้าขายาวกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันจะไม่ค่อยมีครับ ต้องเดินไปอีกไกลมากครับ ตรงถนนหน้าพระลานเลยครับทุกคนนี่ฮะ แต่ข้อ เอ่อ ข้อดีก็คืออยู่ใกล้กับอุโมงค์ใต้ดินครับ สำหรับการที่จะไปห้องน้ำนะครับ ก็สะดวกดี ดีอย่างเสียอย่างทุกคนนะครับ หมายถึงทางเข้านะครับนี่ฮะ ไปดูข้างในทุกคนจะจะมีความจอแจแล้วก็พลุกพล่านแค่ไหนครับ พอเราเข้ามานะครับ อยู่ขวามือก็จะมีร้านจำหน่ายที่ระลึกนะครับ มีร้านพวกกางเกงช้างแล้วก็เสื้อให้ให้ให้สลับจำหน่ายนะครับทุกคนนะครับไม่แน่ใจว่าเช่าหรือขายครับทุกคนจะให้ดูก่อนนะครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศนะทุกคนนี่ครับนี่ครับตรงนี้ก็คือนี่ครับเป็นร้านนะครับจำหน่ายนะครับ ไม่ได้ให้เช่านะครับทุกคนนะครับ ก็จะมีห้องรองห้องให้เปลี่ยนเสื้อผ้านี่ครับประมาณ สามสี่ ห้องด้วยกันนี่ครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ ทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ คนพอเราเข้ามายังประตูมณีนพรัตน์นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นที่นะครับให้เช่านะครับเป็น Audio Guide ครับนี่ครับเป็นคล้ายๆกับเป็นอ่าอ่าคาสเซ็ตเลยครับสำหรับ ใครที่ต้องการข้อมูลนะครับ ก็สามารถเช่า Audio Guide ได้ครับ มีหลายภาษาครับทุกคนให้ดูเลยครับ โอเค ทุกคนตรงนี้ก็จะมีที่นั่งรอพักคอยครับเนี่ย แต่ก็นี่ครับยังไม่มีร่มเงาครับ ยังไม่มีพื้นที่สีเขียวครับ ก็ต้องทำใจครับ พอเราเข้ามานะทุกคนนะครับ เข้ามาตรงส่วนนี้เสร็จนะครับ หลังจากที่เป็นเต็นท์นะครับ ก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋วครับทุกคน ว้าว ตรงนี้ก็สวยครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเป็นวันที่สองนะครับที่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็จะมีวิว background นะครับของ เจดีย์นะครับ ในส่วนของวัดพระแก้วนะทุกคนตรงนี้ครับนี่ฮะ อันนี้เจดีย์แล้วก็นี่ครับเดินเข้ามาตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น จำหน่ายตั๋วออนไลน์ครับทุกคนนี่ครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้คือที่ตั๋วออนไลน์ใช่ไหมครับ อ๋อ มีสองเครื่องครับทุกคนนี่ครับ ตั๋วออนไลน์ให้ดูครับนี่ฮะ ของไทยพาณิชย์ครับ
ไม่ใช่ของไทยพาณิชย์ครับของบางครับ
อ๋อ บรรยากาศนะครับ ก็ดูดูโอ่งโถงดูกว้างขวางนะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะซึ่งตรงเครื่อง kiosk ตรงนี้นะครับจำหน่ายตั๋วผมนึกว่าเป็นของไทยพาณิชย์ไม่ใช่ครับ เป็นส่วนของพระบรมมหาราชวังครับ ซึ่งก็สามารถสแกนได้ของแอปของทุกธนาคารครับ ไม่ว่าจะเป็นชำระด้วย อ๋อโทษทีครับชำระด้วยอ่า credit card อย่างเดียวครับ แล้วก็เป็นพวกแอปครับ ไม่ใช่อ่าเงินสดนะทุกคนนะครับ เป็น ใช้ คิว อาร์ Code ในการอ่าจ่ายครับนี่ครับมีสองเครื่องด้วยกันตอนนี้ครับ แล้วก็นี่ครับให้ดูนะครับตรงนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นตานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นวิวของในส่วนของประตูมณีนพรัตน์ครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเห็นเป็นปราสาทพระเทพบิดรครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับทุกคนนี่ครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะมีร้านจำหน่ายขายของที่ระลึกแล้วก็เครื่องดื่มครับเล็กๆครับอยู่ซ้ายมือแล้วก็นี่ครับ เป็น ticket นะครับโอ้โฮ ปัญหาคือตรงนี้ครับทุกคนถ้าแดดๆนะครับต้องรอคิวยาวออกมาตรงนี้ครับมันจะไม่มีร่มให้ รอเห็นไหมครับในคนนี้ครับ ห้องน้ำเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูห้องน้ำก่อนนะครับว่ามีห้องน้ำไหม นี่ครับให้ดูทุกคน น้องยุ้ยสวัสดีครับ <laughs> เมื่อวานไม่ได้มา ท่านผู้ชมครับอันนี้คือตั๋วตั๋วใหม่นะครับคือเมื่อก่อนมันจะเป็นตั๋วยาวสีสีเหลืองๆอ่อนครับซึ่งอันนี้เป็นตั๋วแบบใหม่ครับต้องเป็นสแกนเข้าไปนะครับมีจะมีเครื่องสแกนเข้าไปครับคล้ายๆกับวัดโพนะครับเหมือนหรือหรือที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเวลาเราจะขึ้นเครื่องครับมันจะมีคล้ายๆเป็นสแกนเข้าไปในด่านครับเหมือนกันครับทุกคนนะครับอันใหม่ครับแต่ว่าตั๋วอันนี้ก็ยังราคาห้าร้อยบาทครับแล้วก็รวมในส่วนของการแสดงโชว์ที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุงครับนี่ฮะ ซึ่งข้อเสียนะครับของตั๋วแบบใหม่ก็คือเวลา ออกตั๋วเนี่ยมันจะใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าถ้าตั๋วแบบเก่านี่คือเขาเขาพร้อมเลยคือหยิบแล้วก็จ่ายได้เลยครับอันนี้คือข้อเสียทำให้การรอคิวตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะยาวครับค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเรื่องการรอคิวยาวครับนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนแต่พอได้มาแล้วนี่ครับนี่ครับก็จะเป็นตั๋วแบบนี้ครับเป็นคล้ายๆกับมี คิว อาร์ code ในการแสดงครับนี่ครับ ก็ดีนะทุกคนอันนี้คือมันไม่สามารถที่จะใช้ซ้ำได้เนาะเอาไปใช้ซ้ำได้สแกนครั้งเดียวจบ
สแกนเขามันจะไม่เด้ง
อืมมันมันไม่เด้งนี่ครับเป็นระบบใหม่ของในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะครับทุกคนนี่ครับ โอ๊ยขอโทษครับ <laughs> นี่เขาไปนั่งใน
พี่ใหญ่ต้องสละตัวเองพรุ่งนี้ต้องมาเช้าแล้วพี่ แต่งซื้อตั๋ว
ท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับเห็นไหมครับ ก็นี่ครับเป็น background ด้านหลังนะครับก็จะไม่เห็นตัวในของเจดีย์ทองแล้วครับนี่ครับ เข้ามาเห็นไหมทุกคนนี่ครับ ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับทุกคนหมายถึงว่ายังไม่เข้าที่ครับนี่ครับเมื่อเช้าเขาบอกว่าปัญหาเยอะมากคิวยาวมากครับแต่ช่วงบ่ายวันนี้ก็โอเคดีขึ้นนิดนึงครับอันนี้จะให้ดูนี่ครับการรอคิวเห็นไหมครับ นี่คือโอเคเราไปดูข้างในครับนี่ครับหลังจากที่เราได้ตั๋วเสร็จแล้วนะครับนี่ครับพาไปดูครับว่าเราจะเข้าตรงไหนแล้วก็สแกนตรงไหน อันนี้น่าจะเป็น เอ ที เอ็ม นะทุกคนมี เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ ทำธุรกรรมด้วยครับอ๋อมีเป็นธุรกรรมด้วยครับนี่ครับนี่ฮะ แล้วก็นี่ครับมีอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับต่างประเทศ ว้าวทุกคนตรงนี้ไม่เคยมานี่ครับทุกคนทางเข้าอีกทางหนึ่งก็ยังไม่เปิดนะครับตรงนี้นี่ครับ ก็จะมีรูปสิงห์คู่เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ เมื่อก่อนเราก็เดินผ่านตรงนี้ครับปราสาทพระเทพบิดรนะครับไปยังในส่วนของพระอุโบสถครับแต่ว่านี่ครับเราตรงเข้าตรงนี้ไม่ได้ครับ แล้วเข้าตรงประตูอีกประตูหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับในส่วนของพระอุโบสถของพระแก้วมรกตเลยครับ นี่ครับทุกคนถ้าคนไทยนะครับเราต้องชิดซ้ายครับต่างชาติต้องชิดขวาครับเพราะว่าคนไทยก็คือไม่ได้เสียค่าเข้าชมครับแต่ว่าต้องแสดงบัตรประชาชนด้วยนะครับ อันนี้คืออันนั้นน่าจะเป็นวิวจุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งสำหรับถ่ายภาพนะครับนี่ครับก็จะมีปราสาทนะครับมีเจดีย์เห็นไหมครับ อัปเดตนะครับทางเข้าใหม่นะครับของในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับ
คนไทยกรุณาเดินชิดซ้ายและแสดงบัตรประชาชน
นี่ครับก็จะมีนี่ครับเป็นคล้ายๆเป็นโทรโข่งนะครับคอยบอกนะครับทุกคนนี่ครับ ผมคิดว่าในช่วงนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรเป็นเป็นปัญหาหนักนะครับแต่ ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงเวลาเทศกาลสำคัญอย่างสงกรานต์ปีใหม่นะครับที่นี่มันจะหนาแน่นและมันจะรองรับคลื่นมหาชนได้ไหมครับ นี่ครับตรงนี้มันแน่นมากทางเข้าจะให้ดูนะผู้ชมนี่ครับ ฝั่งขวามือทางเข้าหลักครับสี่สามสองเห็นไหมครับทุกคนเห็นหมายเลขไหมครับสี่สามสองก็คือสำหรับต่างชาติครับแต่ถ้าเป็นหมายเลขห้าตรงนั้นครับเฉพาะคนไทยครับเป็นช่องเล็กๆครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับก็จะมีนี่ครับป้ายบอกนะครับคนไทยเข้าช่องซ้ายมือแล้วก็แสดงบัตรประชาชนครับเห็นไหมครับทุกคน เนี่ย ไปดูครับว่าหลังจากเข้าไปข้างในแล้วครับเราสามารถดูตรงไหนได้บ้างครับในส่วนไหนได้บ้าง อ๋อหนึ่งสองสามสี่นะครับสำหรับต่างชาตินะครับทุกคนนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็หมายเลขห้าเป็นคนไทยครับทุกคนนี่ครับ ครับนี่ครับพอเข้ามานะครับประตูตรงนี้แล้วก็จะเจอของในส่วนของพระอุโบสถเลยครับนี่ฮะ โอ้ นี่ครับโทษครับ ให้ต้องเลี้ยวขวาทุกคนนะครับเขาบังคับให้เลี้ยวขวาตรงนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมครับเขากั้นไว้ครับเห็นไหม โอ้บังคับให้เลี้ยวขวาจนไปสุดทางนะครับตรงหน้าปราสาทพระเทพบิดรเลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับทุกคนก็จะคนเยอะมากนะครับมีส่วนหนึ่งนะครับก็คือเดินไปข้างบนนี่ครับไปถ่ายรูปนะครับในส่วนของเอ่อปราสาทพระเทพบุดรแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนครวัดจำลองครับนี่ฮะ คือจะบอกว่าข้างบนนี้ครับสวยงามมากเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีเจดีย์ทองครับคู่หนึ่งเห็นไหมครับนี่ฮะ มีรูปของยักษ์แล้วก็ของลิงนี่ครับ เป็นอ่านายทวารบาลครับก็ซึ่งสวยงามมากนะครับก็จริงๆอะส่วนนี้ก็คือเราต้องเดินจากปราสาททองครับมาครับแต่ว่าพอเราเข้ามาประตูใหม่ครับเราก็จะมาเจอเลยครับเห็นไหมนะครับแล้วก็ตรงซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เดินไปนี่ครับนี่ครับ <coughs> ก็จะเจอพระอุโบสถเลยครับเห็นไหมครับของพระแก้วมรกตนี่ครับ นี่ครับพอตรงจุดนี้เสร็จแล้วครับก็ ก็เป็นเดิมๆครับก็คือเข้าพระแก้วมรกตไปไหว้พระแล้วครับแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ครับนี่ฮะ ประพรมน้ำมนต์แล้วก็ออกอีกประตูด้านหลังเพื่อไปยังในส่วนของพระราชวังครับนี่ฮะทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในส่วนของประตูเดิมนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูครับ โอ้ว้าวทุกคน <laughs> ยังเยอะครับยังเยอะเช่นเดิมนะฮะยังเยอะเช่นเดิม ในความคิดผมนะครับผมคิดว่าการเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่ก็ ไม่ได้ทำให้การจราจรที่นี่ดีขึ้นครับ <laughs> เผลอหนำซ้ำนี่ครับผมคิดว่าจะแย่กว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันแคบมากครับทุกคนมันแคบมากในกรณีที่มีกรุ๊ปเยอะๆนะครับถ้าเกิดเขาเดินช้านี่ครับมันจะแน่นแล้วก็ติดเลยครับนอกจากว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากด้านหน้าเลยครับคอยกันนะครับว่าโอเคตอนนี้มันเต็มแล้วก็คือคอยกันไม่ให้คนนอกครับเข้าไปครับคือปล่อยทีละชุดทีละชุดมาถ้าเป็นแบบนั้นครับน่าจะดีขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการในการ ปล่อยคนเข้ามาครับที่นี่ก็จะแน่นแล้วก็เป็นอัมพาตแน่ๆครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ที่เคยหนาแน่นแล้วก็จอแจคับคั่งนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นทางเข้าหลักครับมาวันนี้ทุกคนเงียบมากแล้วก็ดูสงบมากเห็นไหมครับทุกคนความจอแจแออัดมันก็จะไปอยู่ในส่วนของอ่าทางเข้าในส่วนของพระอุโบสถแทนฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะวันนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินมาทางนี้เลยนะครับน้อยมากจริงเลยจะให้ดูครับอันนี้คือทางเข้าหลักนะครับนี่ครับหลังจากวันที่สิบผ่านไปนี่ครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับหลังจากที่เป็นทางเข้าออกมาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับตอนนี้นะครับตรงนี้ก็ปิดถาวรแล้วครับทุกคนนี่ครับ จุดคุ้นเคยจุดสวยงามจุดหนึ่งครับพระมหาเจดีย์สีทองนะครับคือถ้าเป็นประตูทางเข้าใหม่นะครับนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าตรงนี้คือมีมีมุมที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอเข้าประตูอุโบสถก็จะเป็นทางออกไปยังในส่วนของพระบรมมหาราชวังแล้วครับถ้าไม่เดินมาทางนี้ก็จะไม่เห็นนะครับว่าเราจะมีจุดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพมากเลยครับก็คือนี่ครับพระมหาเจดีย์สีทองครับซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับของพระพุทธเจ้าครับเนี่ย แล้วก็ด้านหลังของเจดีย์นะครับก็จะมี นครวัดจำลองด้วยครับทุกคนนี่ครับ ส่วนพอเราไปไหว้พระแก้วมรกตเสร็จนะครับนี่ครับก็จะเดินนะครับเป็นวันเวย์นะครับมาออกประตูตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นทางออกวันเวย์นะครับไม่สามารถเดินย้อนกลับมาได้นะครับพอเราผ่านพ้นกำแพงตรงนี้ไปนะครับประตูตรงนี้ไปก็จะเป็นส่วนของพระบรมมหาราชวังครับไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งบรมพิมานครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทแล้วก็ดุสิตมหาปราสาทครับนี่ฮะ เป็นทางเดิมนะครับทางทางเดินเดิมครับเพียงแต่ว่าทางเข้าครับจะเปลี่ยนไปครับ หนึ่งที่ขายดีที่สุดที่นี่ก็คือน้ำดื่มครับนี่ครับคนฮะ ขวดละ ยี่สิบ บาทนะครับ ของอ่า Golden Place ครับเห็นไหมฮะ มันร้อนมากทุกคนนะครับ อากาศช่วงบ่ายเนี่ยครับบ้านเราข้อเสียก็คือนี่ครับ หลังจากเดือนมีนาเอยมกราผ่านไปนี่ครับ ช่วงนี้ครับ ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับ อากาศก็จะอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นครับ จนร้อนจนถึงแบบทะลุ สี่สิบ องศาครับนี่ครับทำให้สาเหตุหนึ่งครับ นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็จะเลือกมาเที่ยวในส่วนของวัดพระแก้วนะครับในช่วงเช้าซะมากกว่าครับ นี่เพิ่งทราบว่าอันนี้มีชื่อถนนด้วยนะครับ ประตูหลักนะครับ ถนนอ่านี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ชื่อถนน จักรีจรัญครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ อืมนี่ครับ เมื่อก่อนนี่ครับเราเข้ากันทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้าหลักครับ แต่ณตอนนี้ก็คือเราย้ายแล้วครับทุกคนก็จะดูเงียบเหงามากครับ ดูสวยงามแล้วก็ดูสงบขึ้นครับนี่ฮะ ประตูพิมานชัยศรีครับทุกคนนี่ครับประตูหลักนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประตูหลักในการรับเสด็จนะครับของ พระเจ้าแผ่นดินครับ หรือว่าในของเชื้อ พระราชวงศ์ครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นกรุ๊ปฝรั่งเยอะๆเห็นไหมครับนี่ครับก็จะมีมัคคุเทศก์คอยอธิบายก็คือ อันนี้เป็นกรุ๊ปเรือนะครับที่มาจอดที่ท่าเรือแหลมฉบังนี่ครับนี่ครับก็ซื้อแพ็กเกจทัวร์มาเที่ยวกรุงเทพมหานครครับเป็น one day tour ครับแล้วก็รวมอาหารกลางวันแล้วก็ทานข้าวเสร็จนะครับก็เดินทางกลับไปยังเรือสำราญนี่ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรือลำไหนนะทุกคนเพราะว่า มันจะมีเข้าทุกๆ week ทุกๆวันแทบจะทุกวันเลยครับวันหนึ่งก็ประมาณ สองสาม ลำครับแล้วก็อยู่บ้านเรา สามถึงสี่ วันนะครับเนี่ย นี่ครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือเม็ดเงินก็ มาจากนะครับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับมาจากเรือสำราญนะครับมาซื้อแพ็กเกจทัวร์ครับมาใช้บริการ ทานข้าวครับแล้วก็นี่ครับเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของบ้านเราเนี่ยครับก็เป็นการกระจายรายได้แล้วก็นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยอีกด้านหนึ่งครับ ครับพอเราออกมาตรงนี้นะครับ ตรงทางออกตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ยังเปิดเช่นเดิมนะครับ ยังเปิดให้บริการเช่นเดิมเห็นไหมครับตรงนี้ครับนี่ครับทางออกมานี่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของพิพิธภัณฑ์ครับพระ ศรีรัตนศาสดารามนี่ครับก็จะมาเพิ่มมีเพิ่มจุดจำหน่ายเครื่องดื่มตรงทางเข้านะครับ ตรงจำหน่ายตั๋วแล้วก็นี่ครับ จุดหนึ่งก็คือตรงทางออกตรงนี้ครับอัฐวิจารณ์ศาลาครับนี่ครับมีพวกกาแฟน้ำผลไม้ครับสมูทตี้ไอศครีมครับให้บริการครับ ทางออกนะครับก็ยังเป็นทางเดิมนะครับ มีแต่ทางเข้านะครับที่เป็นทางใหม่ครับที่ เริ่มเปิดให้บริการในวันที่สิบที่ผ่านมานี่ครับ เป็นรูปปลาเลยครับก็จะเป็นนี่ครับเป็นกรุ๊ปเรือสำราญเห็นไหมครับโอ้โหนี่ฮะ เยอะมากเลย นี่ครับ เป็นของซีทัวร์ครับมีห้อยปลาเห็นไหมปลาตรงอกนี่คือเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ตรงอ่าขวามือตรงนี้ครับเห็นไหมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนี่ครับ Queen Sirikit Museum of Textiles นี่ครับ ก็หางตั๋วนะครับ ตั๋วที่มาเยี่ยมชมในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับ หลังจากที่สแกนเข้ามาแล้วทุกคนก็สามารถนะครับเอามาโชว์เพื่อจะไปดูในส่วนของ museum นะครับ เป็นเอ่อพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมนะครับ ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ครับนี่ครับตรงซ้ายมือตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะมาถ่ายรูปครับ background เดิมนะครับ ก็เขาก็ให้คนเข้ามาได้นะทุกคน อันนี้คือเขาไม่ได้กั้นนะครับนี่ครับเขาก็ยังอนุญาตนะครับให้กับคนทั่วไปมาถ่ายรูปในส่วนของนี่ครับสนามหญ้าแล้วก็พื้น background ด้านหลังก็จะเป็นของเจดีย์นะครับเจดีย์มหาเจดีย์สีทองครับแล้วอันนี้ครับยังก็ยังไม่ได้มีปิดกั้นตรงนี้นะทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าส่วนน้อยครับหลังจากออกมาแล้วก็ร้อนก็อยากกลับกันแล้วครับทุกคนนี่ครับก็น้อยมากครับที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้ครับนอกจากว่าคนที่รู้จักเคยมาจริงๆเคยมาก่อนนะครับก็จะมาที่นี่ครับถ่ายรูปนะครับก่อนที่จะออกจากในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับเนี่ยโอเคสิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากเราออกมานะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับถ้าเกิดนะครับนักท่องเที่ยวคนไหนนะครับอยากสนใจไปดูนะครับการแสดงนะครับหนุมานนะครับทุกคนที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุงนะครับก็จะมีรถนะครับให้บริการฟรีครับคอยรับส่งนะครับจากในส่วนของนี่ครับถนนหน้าพระลานนะครับของวัดพระแก้วนะครับไปยังศาลาเฉลิมกรุงครับฟรีนะทุกคนนะครับโชว์ก็จะมีด้วยกันสามรอบครับบ่ายโมงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยฮะก็ยังยังตั๋วห้าร้อยก็ยังคงเดิมนะครับก็รวมในส่วนของโชว์ด้วยนะครับโชว์โขนครับการแสดงโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงก็นี่เห็นไหมครับทุกคนก็ได้รับความสนใจเยอะพอสมควรสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ฮะบรรยากาศของวันนี้นะครับเงียบเหงามากทุกคนนะครับอันนี้มีชื่อถนนนะทุกคนเมื่อก่อนเขาไม่มีติดป้ายชื่อนะครับอันนี้ชื่อถนนเขื่อนขันนิเวศนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับให้ดูบรรยากาศในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับโอ้โหปกติเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่เงียบเหงาแบบนี้นะครับตรงนี้ครับเป็นมุมที่แบบพลุกพล่านแล้วก็จอแจไปด้วยนักท่องเที่ยวแต่วันนี้ครับทุกคนสวยงามมาก <laughs> โหวันนี้แอดมินมามีแค่คนเดียวครับเห็นไหมครับตรงนี้สวยงามจริงๆเลยก็ยังสามารถนำมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะทุกคนนะครับมาถ่ายรูปได้พอออกมาจากทางออกนะครับคนก็จะมีทางขวามือครับก็จะมีลูกศรบอกว่ามาดูพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมครับของในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้ดังเดิมครับเพียงแต่ว่านี่ครับก็ต้องมาถ่ายตรงที่เราออกมาแล้วครับหลังจากที่เราเดินเที่ยวชมในส่วนของวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวังเสร็จแล้วนี่ครับทุกคนนี่ครับสวยงามมากจริงเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเข้าออกนะครับของในส่วนของพระบรมมหาราชวังใหม่นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็มีหลายๆอย่างครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ในทั้งในส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ยังไม่ได้ลงตัวครับนี่ครับนี่ครับก็วันนี้นะครับก็แอดมินพามาบรรยากาศมาดูครับ นี่ครับทางเข้าหลักนี่แบบเงียบเหงาไปเยอะเลยครับแทบจะไม่มีคนเลยนะครับมีนักท่องเที่ยวครับ สาม สี่ ห้า คนครับมาถ่ายรูปนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ